สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้นะคะเรามาทำ Random นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ดวงจะเป็นดวง Random นะคะจะเป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคน อย่าซีเรียสนะคะ สิ่งไหนที่ดีทุกคนก็รับกลับไปนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไว้ที่ในคลิปนี้นะคะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะอย่าคิดมากนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อัศวินไม้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ ว้าว Seven of Wands ขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าหวันพูดกระตุกกระตักไปนิดนึงนะคะ <laughs> The High Priestess King of Swords Knight of Cups 9ถ้วย อุ้ยขอโทษนะคะทุกคน อึ๊บ เราไปดูกันดีกว่านะคะเดี๋ยววันเปิด5ใบก่อนเนาะทุกคนเนาะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ การตัดสินใจ ในการที่จะลงมือทำ อะไรบางอย่างนะคะซึ่ง คุณคิดมา ไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะในการตัดสินใจทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณของตัวคุณเองด้วยนะคะว่า คุณควรที่จะทำตามสัญชาตญาณของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเซนส์ของคุณจะมา แรงเป็นพิเศษนะคะเซนส์คุณจะแม่นเป็นพิเศษเลยไม่ว่าคุณจะ ทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตัดสินใจทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เชื่อในเซนส์ของเรานะคะให้เชื่อในเซนส์ของเรานะคะว่า แวบแรกอะค่ะที่เรารู้สึกอะที่เราตัดสินใจอะมันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นอะไรอันนั้นเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะมันเป็นสิ่งที่ ที่จะทำให้เพื่อนๆอ่ะผ่านอุปสรรคหรือผ่านพ้นปัญหาที่มีอยู่ได้นะคะควรเชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะไม่ต้องไปฟัง ความคิดหรือว่าคำพูดของคนอื่นนะคะให้เชื่อตัวของเราเองนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันจะดีขึ้นนะคะหรือแม้แต่การตัดสินใจในเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางนะคะแม้กระทั่งเรื่องหัวใจนะคะให้เลือกเซนส์ตัวเองนะคะเป็นหลักนะคะ คือจริงๆแล้วอะเราก็ต้องเชื่อตัวเองอะเนาะเชื่อเซนส์ตัวเองอะเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยที่คุณเข้ามาดูตอนเนี้ยคือเซนส์ของคุณอะจะแรงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะต้องทำสำเร็จเราจะต้องทำได้หรือสิ่งที่คุณกำลังทำไปนั้นนะคะมันกำลังจะผลิดอกออกผลมันกำลังจะกลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีมันจะเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกจากจุดเดิมเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะหรือบางคนก็รอเวลานะคะที่เหมาะสมนะคะซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาที่โอเคมากๆเลยหรือว่า มันเป็นเวลาที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเราอะดำเนินไปได้ ด้วยดีนะคะทุกคน แล้วยังไงต่อคะ <coughs> แล้วยังไงต่อคะทุกคน แล้วยังไงต่อ หวันจะถามไพ่แต่หวันบอกว่าแล้วยังไงต่อคะทุกคน <laughs> แล้วยังไงต่อคะพี่ทารอต7ถ้วย สิ่งไหนที่คุณวาดฝันไว้อะค่ะมันกำลังจะเป็นจริงแล้วเนาะคุณก็ ต้องทำให้ได้อะคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะต้องลงมือทำให้มากกว่านี้ถ้าใครกำลัง คิดจะทำอะไรอยู่นะคะก็ให้เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอะ active เพิ่มความมั่นใจลงไปนะคะสิ่งที่คุณกำลังทำไว้ค่ะ มันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วมันก็จะเป็นจริง นะคะถ้าคุณสมมุติว่าถ้าคุณ ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยจากเดิมที่คุณปิดร้านประมาณทุ่มหนึ่งคุณก็เป็นสักทุ่มครึ่งสองทุ่มอะค่ะ อาจจะมีลูกค้า เข้าร้านมาช่วงตอนท้ายๆก็เป็นได้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ 1เหรียญขึ้นมา สิ่งที่คุณคิดฝันอะไรไว้อะค่ะ ขอให้คุณตั้งใจและลงมือทำ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะ สัตว์เลี้ยง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาค่ะ มันกำลังจะเข้ามานะคะ มันกำลังจะเข้ามา หากเราฝันอย่างเดียวแต่เราไม่ลงมือทำอะค่ะ ฝันนั้นอะเราจะไม่สามารถจะเป็นจริงได้เลยนะคะ ต้องลงมือทำด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือเชื่อในเซนส์ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำอะมันโอเคแล้ว มันจะต้องสำเร็จ มันต้องสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มันกำลังจะแนวโน้มอะค่ะ มันจะกำลังจะไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณกำลังตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณกำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเชื่อตัวเองให้มากๆ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ ฟังเซนส์ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งต่างๆที่เรากำลังทำนะคะ มันกำลังจะส่งผลมาให้เราแล้ว เร็วๆนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เท่าตัวเราเองนะคะ แต่คุณก็โชคดีนะที่มีผู้คนมากมายให้ความสนับสนุน เพราะคุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ มีคนรอบตัวคุณอะชื่นชมในตัวคุณมากๆเลยนะคะ หลายๆคนก็มีคนคอย support นะคะ เพียงแค่ว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ เนาะ เนี่ย ขึ้นคู่กันมาเลยนะคะ เชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะ เนี่ย ควีนถือไม้เท้า แล้วก็อันนี้ อะไรนะ Knight of Wands แล้วก็คือหนุ่มถือไม้เท้านะคะ เด็กหนุ่มถือไม้เท้า หมายถึงว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้จะไปเริ่มตอนไหนคะ นะคะ คุณมี เขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นผู้นำในตัว เป็นคนที่หาเงินทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ คือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะค่ะ กำลังผลิดอกออกผล กำลังจะส่งสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาหาคุณนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้อยากมีนะคะ ในเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยได้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ มันสามารถ คือสามารถที่จะ หยิบจับ ได้ขึ้นมามันไม่ใช่เป็นความฝันอีกแล้วนะคะ มันกำลังจะเป็นจริงนะคะ ฝันที่กำลังจะเป็นจริง The Sun ขึ้นมาการันตีนะคะ ความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ ใบที่ดีที่สุดนะคะ ในสำรับเลยนะคะ คือ The Sun นะคะ คือสิ่งต่างๆที่เราคิดฝันไว้นะคะ มันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ ขอให้เราลงมือทำนะคะ อย่าย่อท้อนะคะ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในเซนส์ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ว่าเราต้องทำได้ ว่าเรา ทำ นะคะ นั้น ว่าเราทำในสิ่งนั้นน่ะ มันมาถูกทางแล้วนะคะ หลายๆท่านกำลัง ท้อแท้อยู่นะคะอยากจะบอกให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะหวานขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณนึกฝันสิ่งที่คุณทำอะค่ะมันไม่เสียแรงเปล่าแล้วนะคะ มันกำลังจะ เป็นไปด้วยดีนะคะ ในไม่ช้านี้ในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า8ไม้เท้าขึ้นมานะคะ การันตีเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันไม่สูญเปล่าแน่นอนเลยนะคะ อดทนนะคะ รอให้เป็นเย็นให้ได้นะคะ แล้วคุณจะสุขสมหวังในทุกๆสิ่งที่คุณสมปรารถนานะคะ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีนีนะคะ จะกลายเป็น คนร่ำคนรวยสุดในตระกูลนะคะ ที่สู้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวคุณเองนะคะ เป็นที่พึ่งพาต่อใครหลายๆคนนะคะ เป็นไพ่ที่ความหมายชุดนี้คือดีมากๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ สิ่งไหนที่คุณทำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตนะคะ สอน ชุบ สิ่งไหนที่คุณทำมาแล้วนะคะ ตัวเนี้ยมันไพ่ตัวเนี้ยมันจะขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าถ้าใครทำดีก็จะได้ดีนะคะ ถ้าใครทำไม่ดีก็ได้รับผลเช่นนั้นไป มันจะเป็น ไพ่ที่แสดง ว่าเราอะค่ะ หมายความว่ายังไงอะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรา สร้างมาลงทุนทำอะไรแล้ว แล้ว เร็วๆเนี้ยมันจะได้ผลที่ดีนะ กลับมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วยังไงต่อคะ นี่ค่ะ ครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะคะ ถึงเวลาแล้วอะค่ะที่คุณจะได้รับความสุขความสมหวังในชีวิต ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ลืมตาอ้าปากสักที แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความสุข ได้รับเงิน ได้รับทอง นะคะ ได้รับชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆที่คุณ ตั้งใจสั่งสมมานะคะ ในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดการทำอะไรขอให้คุณลงมือทำนะคะ แล้วความสำเร็จอ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าคุณนะคะ อย่าให้คุณท้อ ไม่อยากให้คุณท้อแท้นะคะ อยากให้คุณมี กำลังใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคะ เหมือน Queen of เหมือน เอ้ย ขอโทษนะคะทุกคน เหมือน Queen of Wands นะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ขอให้คุณตั้งมั่นนะคะ ยึดมั่นนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วสิ่งต่างๆอะค่ะที่คุณกำลัง เพาะบ่มอยู่อะค่ะ มันกำลังจะเติบโตกลายเป็นผลนะคะ ในไม่ช้านี้แล้วนะคะ ขอให้คุณอย่าท้อนะคะขวัญเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครที่กำลังท้ออยู่ถ้าเกิดได้ผ่านเข้ามาชมนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ขอให้คุณมั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะสำเร็จแน่นอนนะคะ มีแต่สิ่งที่โชคดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ในเรื่องของความรักนะคะ ให้เชื่อเซนส์ในตัวเองนะคะ แล้วคุณจะพบกับปาฏิหาริย์นะคะ หรือว่าคุณจะพบกับสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเป็น สมมุติว่ายังไงเดียถ้าเป็นเรื่องรักถ้าเรา เลือกรักถูกคนก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้ถอยห่างจากคนที่ไม่จริงใจ เราก็จะได้เห็นบางอย่างบางมุมของเขาทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราตัดสินใจถูกละที่เราเดินจากเขามานะคะ มันจะทำให้รู้อะค่ะ เพราะว่าไพ่ตัวนี้มันขึ้นมานะคะว่า ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะทุกคน แล้วถ้าจะ สมมุติถ้ากำลังมองหาในเรื่องของการ งานการเงินอยู่นะงานที่คุณกำลัง หาอยู่นะคะ มีเกณฑ์หัวหน้ามีเกณฑ์นะคะ บริษัทนั้นจะรับคุณเข้าไปทำงาน หรือว่าใครที่ตัดสินใจย้ายนะคะ ที่ทำงานก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่เร็วๆนี้นะคะ หรือใครที่กำลังเบื่องานประจำอยากหางานทำเสริม หรือว่าอยากลาออกมาทำ ธุรกิจตัวเองนะคะ เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เนาะมันเป็นไปได้หมดนะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองให้มากพอนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ทุกอย่างสำเร็จแน่นอนนะคะ สมหวังสมดั่งใจแน่นอนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะคะ โชคดีสุขสมหวังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้วันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ